หนุ่มผวา งูเลื้อยเข้าห้องนอนญาติญาติเอาไปตีเป็นตัวเลขแทงหวยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างแผ่ไพศาลธรรมสถาน ปราณบุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากนายนพดล คำทองขอให้ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูในห้องนอน ที่บ้านเลขที่ หนึ่งทับหนึ่งเก้า บ้านปลายน้ำหมู่สอง ตำบลเขาน้อย อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จึงประสานอาสาสมัครกู้ภัยที่มีความชำนาญพร้อมอุปกรณ์จับงูรุดไปที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงบ้านดังกล่าวนายนพดลพร้อมญาติญาติ ได้นำเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องนอนพร้อมชี้ว่างูเข้าไปหลบซ่อนอยู่มุมห้อง ใต้โต๊ะเก็บของซึ่งไม่ทราบว่าเป็นงูชนิดใดเจ้าหน้าที่ต้องใช้ความระมัดระวัง เนื่องจากมีเสื้อผ้าสิ่งของวางกองเป็นจำนวนมากค่อยๆหา จนพบเป็นงูสิงตัวใหญ่นอนขดตัวอยู่จึงใช้ไม้ดึงขึ้นมาแต่งูเกิดตกใจเลื้อยหนีออกมาจากที่ซ่อน เข้าไปหลบใต้เตียงนอนจากนั้นเจ้าหน้าที่ต้องรื้อที่นอนและแผ่นพื้นเตียงออก ก็พบงูพยายามชูคอสู้ เจ้าหน้าที่จึงใช้ไม้เหล็กงอกดไปที่ตัวงูทำให้งูไม่สามารถเลื้อยได้จากนั้นจึงใช้ไม้ที่มีเชือกทำเป็นบ่วง มัดหัวงูและดึงออกมาได้สำเร็จด้านนายนพดลเจ้าของห้องเล่าว่าตกใจมากเห็นงูเลื้อยเข้ามาในห้องนอน เป็นครั้งที่เจองูแบบจังๆขนยังลุกอยู่เลยต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยจับเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ขณะที่บรรดาญาติๆที่มาดูการจับงูบอกว่างูเข้าบ้านแบบนี้คิดว่าน่าจะมีโชคแน่ๆ งวดนี้ต้องลองเสี่ยงโชคดู Thanks for watching. Please subscribe and comment below.